สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามวันนี้ก็คือทำไมจึงควรรู้จักเรื่องการอักเสบ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าการอักเสบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการอักเสบที่แบบเป็นแผลถลอก และอักเสบเจ็บตรงแผลอะไรแบบนั้นอันนั้นเป็นการอักเสบแบบเฉียบพลันที่เรากำลังจะพูดถึงคือการอักเสบ แบบเรื้อรัง แบบอ่อนๆคือมันค่อยๆเป็นนานแต่มันไม่ค่อยมีไม่มีความรุนแรงเป็นอย่างนี้นิดนิดแต่เป็นเรื้อรังนานมากๆมันไม่ก่อให้เกิดอาการอะไรขึ้นในระหว่างที่มันกำลังมีการอักเสบไม่เหมือนกับเราเจ็บแผลแต่มันคุกคามเราไปเรื่อยๆนะครับ จากการศึกษาเนี่ยพบว่าการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกายแบบ อ่อนๆแบบเรื้อรังเนี่ยที่เกิดขึ้นกับหลายๆระบบในร่างกายเนี่ย ทำให้เกิดเป็นสาเหตุให้เกิดโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวานชนิดที่2เบาหวานชนิดที่2ก็คือเบาหวานที่เกิดจากภาวะการดื้ออินซูลินนะครับ แล้วก็ทำให้เกิด โรคสมองเสื่อมรวมไปถึงโรคอัลไซเมอร์ ทำให้เกิดโรคอัมพาตอัมพฤกษ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้การอักเสบแบบเรื้อรังแบบอ่อนๆที่มันเกิดขึ้นในร่างกายกับหลายๆระบบเนี่ย มันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราเกิดโรคพวกนี้ขึ้นแล้วก็ ทำให้เกิด การเสียชีวิตจากโรคพวกนี้ค่อนข้างสูงนะครับเทียบกับโรคอื่นๆทีนี้ เมื่อรู้แล้วว่ามันเป็นแบบนี้เราก็มาดูว่าเราจะป้องกันมันอย่างไรคร่าวๆก็คือเหมือนเดิมกับโรคอื่นคือเราต้องดูแลสุขภาพโดยรวมของเราคือกินอาหารที่มีประโยชน์ อย่ากินแค่มันอร่อยแต่ต้องดูถึงประโยชน์ของมันด้วย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นะครับควบคุมน้ำหนักอันนี้ โดยเฉพาะ ไขมันที่อยู่ในช่องท้อง ที่แบบที่เรียกว่าอ้วนลงพุงครับซึ่งไขมันช่องท้องเนี่ยมันเป็นตัว ก่อให้เกิดสารตั้งต้นของการอักเสบนะครับ นอนให้เพียงพอ การนอนไม่พอนี้ก็ไปกระตุ้นกระบวนการอักเสบเรื้อรังแบบอ่อนๆในร่างกายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องนอนให้พอ ถ้าใครสูบบุหรี่อยู่ก็หยุดสูบบุหรี่ซะ เพราะเขาศึกษาพบว่าเพียง 2-3 อาทิตย์ จากที่เราหยุดสูบบุหรี่เนี่ยขบวนการอักเสบเรื้อรังแบบอ่อนๆเนี่ยจะลดลงในทันทีเลยนะครับ ลดการดื่มแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ที่มากเกินไปก็ทำให้ไปกระตุ้นกระบวนการอักเสบเรื้อรังแบบอ่อนๆด้วยนะครับ อันสุดท้ายก็คือเราจะต้องกำจัดความเครียดเรื้อรัง ความเครียดเนี่ยมันทำ กระตุ้นให้เกิดกระบวนการอักเสบ เรื้อรังแบบอ่อนๆ เป็นต้นเหตุให้เกิดโรคหัวใจโรคซึมเศร้าและยังกระตุ้นให้โรค ข้ออักเสบรูมาตอยด์ที่มันสงบอยู่ เกิดมีอาการขึ้นมา กระตุ้นให้โรค ลำไส้อักเสบเรื้อรังที่มันสงบอยู่มีอาการขึ้นมา เพราะฉะนั้นความเครียดก็เป็นตัวร้ายเหมือนกัน ต้องพยายามกำจัดมันนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการป้องกัน กระบวนการอักเสบเรื้อรังแบบอ่อนๆที่เกิดขึ้นในร่างกาย มันก็คือการดูแล ร่างกายแบบง่ายๆ แต่เราต้องให้ความสนใจกับมันนะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Y Channel ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
อย่าฝากหัวใจไว้ที่ใคร มันอันตราย อย่าฝากหัวใจไว้ที่ใคร มันอันตรายเขาไม่ใส่ใจมันจะช้ำขอบอกซ้ำๆว่ามันอันตราย ฝากไปก็ไม่เกิดดอกผล ไม่ใช่ธนาคาร มันอันตราย ถ้าเขาไม่ดูแล อย่ามางอแงกวนใจ ก็บอกแล้วยังไง ว่ามันอันตราย ใจเราให้มันอยู่ที่เราอย่าให้ไปอยู่ที่เขา มันอันตราย ฝากใจเอาไว้ให้กับตัวเอง อย่างมากก็เซ็งๆแต่ไม่อันตราย ถ้าเขาไม่ดูแล อย่ามางอแงกวนใจ ก็บอกแล้วยังไง ว่ามันอันตราย ใจเราให้มันอยู่ที่เราอย่าให้ไปอยู่ที่เขา มันอันตราย ฝากใจเอาไว้ให้กับตัวเอง อย่างมากก็เซ็งๆแต่ไม่อันตราย